มีที่ปักธูป
ที่ปักธูปที่ปักธูปแล้วมาไหมนั่นแหละไปยกมา หน้าปู่เวทหน้าปู่เวทเดี๋ยวไปเอามา ตอนนี้เราก็จะทำพิธีนะครับ โดยพิธีกรรมพิธีการ ก็จะเป็นอาจารย์ทวิน
อาจารย์ครับขอนั่งตรงนี้ เอาผ้าสะพายคอ
มาเอาแต่ว่า เพิ่นกำลังเฮ็ดเลย
เอาอันนั้นยังละ
มันเขาบ่ได้ดอก
ฮัลโหล
เดี๋ยว มีพันพูดถวายด้วย
เดี๋ยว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 
อันนี้บอก ซื้อพริกน้อยมานำเลยเด้อพริกสดอันนี้นะ
สาธุการดีชะ
พริกสดพริกน้อยมาด้วย
พระมหาราชาบารมีสิทธิบรม สุวาสากระนันสุ วาสยา สุกุวันจักยาสารสากระมนสุกุยานะอุปโรโนสุกุยา ยะกายะสากยาสาธุการสารมัน ขอเดชะสิทธิสุกุวันสาประนาสากยาสิทธิบรมครูทั้งหลายโสกุวันสา ทั้งเจ้าที่เจ้าทานเจ้าตุงเจ้าทาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยหนองคลองบึงที่อยู่ตามอากาศตามต้นไม้ตามเคหสถานในทุกสถานที่ ตามถนนหนทางโสโรโกยาโสโกยาอันพิธีสุโกยาอัมประนันสัน ขอได้สิทธิโสกยาองค์บรมครูองค์สุริยเทพโสโรโกยาสาคารนันสา วันนี้สิทธิปกยาบารมีของโสกยาพุทธโสธรสาคารนันสัน อัมปริเมกิยาสากยาโสกยาให้กับถวายท่านพ่อโสโกวกยาสิทธิโสธรโสโรมันตกยา ขอดีชะปิกยาผลไม้สกยาของข้าวหวานสกยาไข่สกยาสามสิบสองประการ อาหิภิกขุโสกยาน้ำหนึ่งแก้วกล้วยหนึ่งหวีสุโรโมกยาสิทธิ ขอบุญบารมีสารกะวาสารมันโสกุโยโขโกวาสากะยันสา ขอพระลมครูสิทธิสุกุยาสาพระกยาขอสิทธิของท่านสนชัยสารมันสกยา เอหิภิกขุโสโรกุยาสาพระนาสารกยาสกยาโสกุยา พุทธังวังล้อมอบอ้อมสนชัยสารพัดศัตรูวินาศสันติธัมมังวังล้อมอบอ้อมสนชัยสารพัดศัตรูวินาศสันติสังฆังวังล้อมอบอ้อมสนชัยสารพัดศัตรูวินาศสันติ อาปรานาสากยากะโยโสกยา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสกจากยาสังฆังสรณังคัจฉามิ อิหิภิกขุโสโรโกวันสา ขอให้สากรณนาจากสิทธินี้ด้วยเถิด ขอสิทธิโสโกวันสารเปยา เกสาโรมานะขาดันตาจะโจจะโจดันตานะขาโลมาเกสา เกสาโรมานะขาดันตาจะโจจะโจดันตานะขาโลมาเกสา ทัสสะปะระนันโสกยาสิทธิกยาบารมีสิทธิบรมครูทั้งหลาย ท่านกยานาโสโรกยาท่านมุจลินสุโรกุวันเจกยาดูแลศาสนา ขอสิทธิยพระนกยาขออัญเชิญสิทธิท่านมุจลินศรีพระกยา ดูแลรักษาร่างโสกยาสกยาป้องกันภัยพิบัติทั้งหลายโสโรกุวันสา อิหิภิกขุโสโรกุวาสาการะนันสารกยตรา อิหิภิกขุโสโรกุยาสาปรากยันสา พุทธังกันตังธัมมังกันไปสังฆังกันอยู่ปิตละปิตลังกันสังกันเวกันอุดกันปิดกันนะกันในกันคุณกันใสกันเสน่ห์เล่คนกันผีทั้งกลมกันลมพระพายกันคนที่หายคนตายไม่ดี กูจะกันผงผีไม่ยีไม่ยากันคุณกันยาอักษรอักขระสามสิบสอง อาละหังสวัสดีมีชัยสิทธิสวาหะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันโต สักเคกาเมจรูเป คิริสิขระตเตจันตลิเค วิมาเน ทิเประเทจะคาเมตโรนะคาเนเคหวัตุมทิเทเต ภุมมาจยันจุเทวาสละทวิทเมยคันธพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวราชนัง สาโทเม สุนันโต ธัมมสวนกาโร อายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาโร อายัมปทันตา สาธุโสโกวันเทกยานทิกิยาสานาธรณีสีปิโยโกวะ ไอภิกขุโสกยาเมธาจาโลโควะอันติยาคานาเสนิเจยานะอันนะจงมาสันเน อมสกยาคานาธรณีสุโกยาทิกยา แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย แม่ธรณีรู้หรือยัง แม่ธรณีรู้แล้ว ลูกขอสิทธิพื้นที่นี้ ขอให้อาจารย์สนใจ สิทธิสุกยาทรงปฏิบัติ จิกยาช่วยลูกช่วยหลาน อิพระนกยาอันพระแก้วพระการ พญายมราชอันตโรโนกยาสกีพยาน อภรกยา บุคคลที่ทำกรรมดี ทุกอย่างมีมรรคผลขอให้แม่ธรณีจงเป็นพยาน จะกาลาสาไม่ว่าไปที่ไหน ลงเหยียบพื้นดินแม่ธรณี ขอให้แม่ทรงคุ้มครองเป็นกำแพงแก้ว ป้องกันภัยพิบัติทั้งหลาย ขอสิทธิสักการณา ทีมงานของอาจารย์สนชัย สิทธิสุกุยันสา อันตโรโนโกยกยา อันสิทธิสุกุยันสา โอสิทธิสุกุรุกุวันกิยตา บารมีจงเกิดเสกยา ขอให้ท่านท้าวมุจลิน องค์พระนันสาครนัน อันตยาสนาเจขยโตมิน โอสิทธิสาครนันโสกุวันเกยาสิทธิบรมครู ขอบุญบารมีศรีกรณาอันติดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้บุญบารมี องค์หลวงพ่อพุทธโสธร พ่อบ้านแหลมพ่อเขาตะเขา พ่อเล่ขิง หลวงพ่อโต องค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทศรถ ท้าววิรุณหก ท้าวเวรูปักษ์ท้าวมหาพรหม ท้าวสักกะเทวราชอีกทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการใจศรีเจ้าพ่อหอกองพระจตุคุปพระสยามเทวาธิราชปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษียลายโกฏปู่ฤาษีตาวัวปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีกัสสปะ พัฒนมงคลไอ้ทั้งเพชรฉลูกัน อีกทั้งพระแม่ธรณี แม่คงคาแม่พระพายแม่พระเพลิงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้ารู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีที่เอ่ยพระนามก็ดีไม่เอ่ยพระนามก็ดีขอบุญบารมีจงมาปกป้องรักษาในเกหสถานขอสิทธิโสภรณกยตา ดังสากยาภูมิพัก ติกยาสากยา ก้าวกระหม่อมในเท้าโกสีซึ่งดูวัดวาอารามเหมือนสิทธิตกยตรา ขอให้ท่านท้ามุจลิน องค์พระโนกยาสา สาพระนันสากยาอันถึงเวลามีเลิกมียามสิทธิจักยาและท่านที่อยู่ตามอากาศตามต้นไม้ตามเขตอาหารเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยหนองคลองบึงสิทธิกิลตาขอบุญบารมีสิทธิ เราขอสักการะสิทธิโสธรอันศักดิ์สิทธิ์วันนี้ได้ไหว้ไข่ สารสิบสองใบ กล้วยน้ำว้าผลไม้อันเทิดไปสีขอบุญบารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและเทพเทพาทุกพระองค์เทวาทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ขอให้ปกป้องรักษาในเกหสถานขอให้รายการต่างๆที่จันทร์สนชัย ร่างนี้สกยาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสากยาชีวิตนี้มีแต่ให้กับมนุษย์โลกได้อยู่ในพื้นถิ่นฐานเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่สิทธิเราผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้ทุกอย่างสิทธิเสกรกยาที่แนะแนวทางสิ่งให้ดีขอมารับเครื่องสังเวยในสิ่งนี้สิทธิขอหลวงพ่อพุทธโสธรสารกยา องค์บรมครูองค์สุริยะเทพสิทธิกรกยาขอให้พระองค์ท่านสุริยะสารกยันโสโกยตราเดชะบารมีส่องแสงสว่างจากยาบรมครูใหญ่สิทธิท่านจะส่งแสงสว่างไสวไปทั่วอาณาจักรคตการขอสิทธิบรมครู สาธุมิกยสาโนมิเตยตานา โอมมิขยเคเนสานิโปมิตายา โอมสนาจกยเสนิจิปโยตานัน สาธุมายคานิจินิง โอมมาจกยา นารายสามโตยเกนิง นาลายสามโกยเคนิน นาลายสามจายาตินินโอมมาจกยา นาลายโสมินโอ มิ โอ มิ โอมิสาธุมอันโตโยโคมิจยคานันสาธุมาจายาสานเต อุมทุลิสานโปยา กัสสโปโสเมกยนันกัสสโปเมเจยสามโกวจิกยันโอมสิทธิสานโปเม อินเตยกานันสาธุเมจยสานันโอม สกายสามิโกเยม เมคงคาสานามิเตยันเมคงคาสานิเกยสานันขอให้แม่คงคาสากยตราพ่อแม่คงคาเจ้าเอ๋ยพ่อแม่คงคารู้แล้ว ขอให้แม่คงคาสกยา เป็นของหอกคงดาบคมเหล็กไหลต่างๆเผาผลาญสิ่งที่ร่างกายของมนุษย์โลก สากยาปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายมนุษย์ขอให้แม่ธรณีจงสิทธิประกายากราจงเก็บโสกยาซาบซึมโสกยาขอให้แม่ธรณีสารกยาดูดซึมสิ่งนี้ไปด้วยเถิดเมื่อลงพื้นธรณีขอสิทธิกยาขอให้แม่คงคาเป็นไฟเป็นฟืนเป็นหอกเป็นดาบเป็นไฟเหล็กไหลอัมโปรโนโกยาปัจจากทั้งหลายสากยาเดรัจฉานวิชาทั้งหลายตรงละลายไปณบัดนี้สู่กุวันตัน อัมโปรโนโกยาสัน ขอให้พ่อชัยยะมงคล เจ้ากรุงพาลี องคมนตรีองคมนใจทหารฝ่ายซ้ายทหารฝ่ายขวาช่วยฉุดกระชากลากดึงในสิ่งนี้ให้ดีสาพระนันสา โกสิทธิโสโกยาโสโกยาตั้งแต่บัดนี้ไปโกสิทธิกยาจันสนชัยเป็นจิกยาคาระนันสันเป็นที่ศึกษาสารกยาทุกอย่างจงโสกุวาจากะยังขาเอหิภิกขุโสจะเจกยานะมะพะทะโสโกวันสาคระจากยตา โลโคสิทธินิสิกยาบรมครูพ่อปู่โสโกวันสาเราสิทธิโสโกยาสิทธิกชยันสาขอติสิทธิติกยาสารกยา พุทโธพุทธัง นะกันตังอรหังพุทโธ ธัมโมธัมมัง นะกันตังอรหังธัมโม สังโฆสังฆัง นะกันตังอรหังสังโฆ นะโมพุทธายะสาครตา ขอสิทธิโสโกวันจิกยันตา ขอสิทธินี้สีพระกยาทุกอย่าง ขอโสโกวาจากยันตกยา เมื่อเท้าย่างกลายสากลนสูขอสิทธินี้จูกุยกยา ขอให้เหยียบสิทธิกยันตา อย่าได้ก้ามกายโสกยา จงมีเลี้ยวมีแรงโสตุมันสัน เอหิภิกขุโสปา นะโมพุทธายะ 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 อะหะสาตุกยเตง พุทธัง สารนัง คัจฉามิ ธัมมัง สารนัง คัจฉามิ สังฆัง สารนัง คัจฉามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัปปัจจยาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นะโมพุทธายะจะภะกัสสะมะอะอุกปะสายะสาตะยะกะยานาสาโกโยโคมัตยะ เอหิภิกขุโสรจะสะปะระกยาบารมีบรมครูจง เอหิภิกขุโสกยาองศาปนันสา ธุ ใครจะจุดจุดได้นะคนละสามดอก